มาครับสวัสดีครับ มื้อนี้มีหอยครับ หอยปังกับหอยโข่งเลยครับ น้ำจิ้มก็ตำเองครับ นี่ครับ เปิดไฟครับแสงมันอาจสินั่นจักหน่อย อยู่หอพักแบบนี้แหละครับผักกับบ่มีอย่างหลายครับ ผักกาดหื้น ผักแพรวครับ ผักแพรว ผักแตงมะเขือ หลายอยู่ครับมีหมองวางครับขออนุญาตวางไว้ข้างล่างครับ อ่ะ จานลูกครับ <laughs> มาครับมาครับ นี่ครับหอยปัง โอ้ บัว คำแรกเลยครับใหญ่ๆรส อืม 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 น้ำบุมี โอ้น้ำแตกแล้วครับ <laughs> อืม นี่ขาดซ้ำผมกล้าว่าผมอยากกินข้างในมันนะครับ ครับ ให้พี่น้องเบิ่งกันครับ น้ำจิ้มตำเองครับ โอ้ คือรู้สึกเผ็ดแล้วเนาะแบบนี้เนาะ เมิดอยู่บนเนาะ อืม มะระขี้นกครับ อันนี้หอยโข่งครับ เนื้อหวานสดๆหอยสดๆเลยนะครับ ซื้อเพิ่นมาครับ สั่งมา โอ้ ขาด อืม อืม ครับ แซ่บครับพี่น้องออกหวานๆครับ โอ้ยขาดอีก อืม อืม โอ้มีแต่ขาด เป็นอย่างครับ ขาดออกจะกินตูดมันนะครับ ตัวนี้มีน้ำ อืม ออกมา โอ้นี่ครับพี่น้องผมจะกินมองนี่มันนี่ครับมันจะหวานครับผม โอ้ได้สมใจอยากอะไรแบบนี้ อืม นวลเข้าไปครับ อือหือ หวานครับ อืม น้ำจิ้มก็แซ่บหอยก็หวานครับ อืม อืมมีน้ำหน่อยตัวอืมหน่วยนี้คือใหญ่นะครับผม หัวเน้นๆเลยครับ โอ้ย ออกมาทั้งตัว ออกมาให้หมด บ่ออกครับพี่น้อง อืมบ่ออกกินที่นี่แหละ โอ้ บ่ออก อืม ผักแพรวครับ อืม อืมผมจะกินแบบนี้แหละนะครับ มันหวานครับ อืม นี่ครับ กินมดตัวมดพุงมันนี่ครับ หวานหวานนัวๆ <laughs> เผ็ดแล้วครับโอ้จะบ่ไหวแล้ว อืม โอ้ สิเบิดอยู่บ่เนาะผู้นึกข้างล่างกะละมังหนึ่งผู้ได้ครับ <laughs> กินผู้เดียว ออกมาออกมา อือหือนี่ครับ ต้องแบบนี้ โอ้ย เผ็ดก็สั่งมันแต่มันแซ่บ อ๋อ โอ้โอ้ครับ อือหือ ถ้ากินบสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ขาด มันหมักขาดครับ เผ็ดแล้ว วาซาบิ ประกาศหึง โอ้ นานๆกินที่แซ่บครับ อยู่กรุงเทพมันหากินบ่ได้ครับต้องสั่งเพิ่นมาครับ บ่คืออยู่บ้านเฮา อันนี้หอยโข่งครับ โอ้ขาดอีกแล้ว <laughs> เผ็ดครับเผ็ด โอ้ย ครับ ประกาศหึงครับ อะไร